สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสยามฟรีสไตล์นะคะ รายการนี้มีดีกว่าพาเที่ยวค่ะพบกับนิวนะคะ วันนี้นิวมาคนเดียวเพราะว่าพี่นนท์เนี่ยติดภารกิจสำคัญนะคะ ต้องไปดูสถานที่ท่องเที่ยวไว้คราวต่อไปที่จะพาไปนะคะ วันนี้มาเที่ยวกับนิวค่ะ ตอนนี้นะคะนิวยืนอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีความน่าสนใจยังไงตามนิวไปเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวมาอยู่กับท่านผอทวีจินดาไมกุลค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะท่านผอนิวมีความสนใจในเรื่องของศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำมากๆเลย ว่าที่นี่เนี่ยเขาก่อตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่ แล้วก็มีความเป็นมายังไงบ้างคะท่านผอ
ครับครับสำหรับการจัดตั้งสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษานะครับ มีความเป็นมาดังนี้นะครับ คือสืบเนื่องจากเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ เป็นปีที่ครบ
ค่ะ
รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบหกรอบพระชนมพรรษานะครับ ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งเบนนะครับ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ได้จัดทำโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้น
ค่ะ
จำนวนสามโครงการในพื้นที่ แหลมเด็กแห่งนี้นะครับโครงการแรกเป็นโครงการ
ค่ะ
จัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับอควาเรียมนะครับ
ค่ะ
เป็นศูนย์ศูนย์ที่ อนุบาล เด็กวัยอ่อนนะก่อนเข้าการศึกษาประมาณ
ค่ะ
สามถึงหก ขวบนะครับ เพื่อเพื่อบรรเทาภาระความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ ในเรื่องที่ว่าต้องทำมาหากินไม่มีเวลาไปดูลูกหลานนะครับ เราก็ได้จัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นเป็นแรงให้ความรู้กับเด็กๆก่อนเข้าเรียนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่สองนะครับ เป็นการจัดตั้ง สวนลูกชาติบริเวณแหลมเสด็จแห่งนี้ เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะเพื่อเป็นที่ตั้งแคมป์เพื่อเป็นที่สันทนาการของชาวบ้านนะครับกับผู้ศึกษาดูงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
ในส่วนที่สามเป็นการจัดตั้งสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเราจะตั้งเสร็จความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชทานนามมาว่า สถานแดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา
อืม
ที่มานะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่ท่านผอได้บอกไว้นะคะ ว่าที่นี่มีความน่าสนใจมากเลย ตอนนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอมากที่มาร่วมรายการแล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
อ่าคุณผู้ชมคะข้างในนะคะ จะมีความน่าสนใจยังไง มีสัตว์อะไรบ้างตามนิวมาเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวก็อยู่กับพี่ปรียาภาศรีประดัดค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ขอเรียกเรียกพี่โหน่งนะคะพี่โหน่งจะพาเราเนี่ยมาเที่ยวภายในศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำแห่งนี้ค่ะพี่โหน่งคะเราจะเริ่มจากตรงจุดไหนดีคะพี่
ค่ะ อ๋อ ก็เดี๋ยวเราเข้ามาตรงทางเข้านี่เราก็คงจะเริ่มไปทางด้านนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าในสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของเราเนี่ยได้จัดกลุ่มของประเภทสัตว์น้ำไว้สี่กลุ่มด้วยกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะมีทั้งกลุ่มของปลาเศรษฐกิจ
ค่ะ
ปลาสวยงาม ปลาสวยงามที่อยู่ตามแนวปะการัง
ค่ะ อืม
ปลาที่มีรูปร่างแปลกและมีพิษด้วยนะคะ
โอ้โหน่าสนใจทีเดียวค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามาทางด้านทางด้านนี้เนี่ยเราจะเจอปลาที่มีรูปร่างแปลกและมีพิษ
ค่ะ
อย่างเช่นตัวนี้นะคะ
โอ้โห
ก็เป็นปลาปักเป้าหนามทุเรียน
อ่าเราเห็นกันบ่อยนะคะเวลาเขาแขวนขายกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อปลาปักเป้าปลาปักเป้าเนี่ยจะมีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะคะทุกชนิดเนี่ยมีพิษหมดเลย
อืมค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายชนิดด้วยกัน ทางด้านนี้ก็จะเป็น
โอ้ยตัวนี้ตัวน้อย
อ่าปลาปักเป้า กล่องเห็นไหมคะว่าปากนิดจมูกหน่อยหน้าตาสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมน่ารักทีเดียว
อ๋อค่ะ เหมือนกล่องนะคะ
อ่าปักเป้าหนัง ปักเป้าจุดดำ
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ ทุกชนิดมีพิษหมดเลยค่ะเราอย่าไปยุ่งกับเขานะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าเราได้ทานไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้เราชาปลายมือปลายเท้าแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
มีพิษนั่นเองอืมค่ะพี่
อ่าแล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะมี อ่าเป็นหนาม นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเหยียบเขาเนี่ยหนามเขาจะหักแล้วก็ทิ่มตำเราเพราะว่าเอ่อหนามเขาเป็นลักษณะของหินปูนไงคะก็คือว่าหักง่ายเปราะง่าย
ค่ะ อืม นี่คือเม่นทะเล
ใช่ค่ะเป็นเม่นทะเลแต่นี้ทีนี้ว่าเราโดนพิษของสัตว์ทะเลทิ่มตำเนี่ยมันเจ็บปวด
เม่นทะเลค่ะ ค่ะ
เอ่อความเจ็บปวดนี้เรามีวิธีการแก้ให้บรรเทาเบาบางลงกันนะคะ
อ่า ได้เลยค่ะพี่
ค่ะ ก็คือว่าหาอะไรก็ได้ที่เป็นกรดอ่ะ ไม่ใช่น้ำกรดนะคะ
เป็นน้ำมะนาวอ่าน้ำมะนาวอ่าค่ะ
ใช่ น้ำส้มสายชูนะคะ ก็ใส่ไปในบาดแผลจะช่วยลดความเจ็บปวดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะ
อ่าอันนี้เป็นเป็นทริคนะคะทริคง่ายๆสำหรับใครที่โดนพิษจากสัตว์ทะเลอย่างเช่นพวกเม่นทะเลพวกนี้นะคะเอา
ค่ะ ค่ะ
เอ่อน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูเนี่ยหยดลงไปเลยแล้วมันจะช่วยให้เราบรรเทาพิษได้ค่ะ
ค่ะ
โอ
เอ่อแล้วมาเดินด้านของกลุ่มของปลาสวยงามที่อยู่ตามแนวปะการังพวกนี้นะคะพวกปลาการ์ตูนนะคะ
้ ค่ะ โอ้น่ารักจังเลยค่ะ
การ์ตูนส้มขาว การ์ตูนอานม้า การ์ตูนอินเดียแดง การ์ตูนมะเขือเทศ การ์ตูนลายป้องเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
โอ อันนี้อันนี้ดูคุ้นเคยที่เราดูในภาพยนตร์การ์ตูนนะนีโม่นะคะ
นีโม่นะคะค่ะค่ะ ปลาการ์ตูนเนี่ยเขาจะอยู่กับดอกไม้ทะเล
ค่ะ
ตัวสีขาวๆเนี่ยเป็นดอกไม้ทะเลนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของเขานั่นเองนะคะ
โอ้น่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ถ้า เราดูท่านเราดูภาพยนตร์เรื่องนีโม่เนี่ยจะนึกออกว่า
อืม
ปลาการ์ตูนอาศัยดอกไม้ทะเลเป็นบ้านเป็นที่หลบภัย
อ๋อค่ะเขาจะไปจุ๊กจิ๊กจิ๊กกับดอกไม้ทะเล
ดอกอ่า ดอกดอกไม้ทะเลอาศัยปลาการ์ตูนเป็นที่ล่อเหยื่อเข้าไปเพราะว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเขาต้องกินอาหารอ่าเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้ก็พึ่งพาอาศัยกันนะคะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ค่ะเป็นการเกื้อหนุนกันภายในพื้นทะเลของเรานะคะโอ้สวยงามมากอันนี้เป็นโซนของปลาสวยงามตามแนวปะการังถูกไหมคะต่อไปอีกโซนหนึ่งค่ะพี่โหน่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปโซนของปลาเศรษฐกิจถ้าเราพูดถึงปลาเศรษฐกิจเนี่ยนึกถึงบนโต๊ะอาหารแล้วเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเออเราได้ทานกันอยู่ทุกๆวันว่าเออเป็นปลาอะไรมั่งเดี๋ยวไปถึงตรงนั้นแล้วเราจะนึกเมนูออกเลยว่าเดี๋ยวมื้อนี้เราจะทานอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ โอ้ สงสารปลาจังเลย
ค่ะ
โอเคค่ะโซนปลาเศรษฐกิจ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะอืม
ค่ะ
แล้วอย่างที่นี่เนี่ยเออนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวเยอะไหมคะพี่โหน่ง
ก็ เออเยอะมากค่ะเพราะว่าเราเปิดให้ชมฟรีทุกวันค่ะ
อ๋อคุณผู้ชมฟรีนะคะสำคัญมาก
ชมฟรีทุกวันค่ะเข้าเข้ามาไม่ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วไม่ต้องเสียสตางค์นะคะ
อืมถึงว่าค่ะวันนี้แขกเยอะเลย
แต่เดี๋ยวทางด้านประตูออกมีตู้พิเศษให้ค่ะขาออก
ค่ะ เป็นเป็นตู้บริจาคนะคะช่วยช่วยกันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ อ่าละตรงนี้เนี่ยเป็นปลาเศรษฐกิจนะคะ
อ่าค่ะ
อย่างเช่นตัวนอนอยู่สีดำๆนี่เป็นเป็น
โอ้
ปลาดุกทะเลนะคะ
โอ้เขากลมกลืนมากเลยนะคะบางทีมองไม่รู้ว่าเป็นปลาเลยตัวใหญ่มากเลย
ค่ะ ปลาดุกทะเล
ค่ะ
เมนูนี้ก็คือผัดฉ่า
โอ้ปลาดุกผัดชาแน่
นะคะส่วนจุดตัวนี้หน้างอนงอนขึ้นนี่เป็นกระรังหน้างอนนะคะ
<laughs> อ่าหน้าเขางอนจริงๆนะคะ
อ่าหน้าของเขางอนขึ้นกระรังหงหรือปลาจักรพรรดิก็ได้บางที่เรียกว่าเก๋าหนูนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ตัวนี้เป็นปลาเศรษฐกิจที่มีราคาแพงมากๆเลยเวลานี้
ตัวใหญ่ด้วยแพงด้วย
อ่าอยู่ที่กิโลสูงถึง สามพัน บาททีเดียวนะคะคุณน้อง <laughs>
<laughs> โอ้ แพงจริงๆค่ะ
ก็ รสชาติของเขาเนี่ยจะอร่อยมากๆลองไปหาทานดูนะคะ
สามพันบาท
อย่างเช่นบนโต๊ะอาหารเราที่ทานหอยนางรมเห็นไหมคะ
อ๋อจุดนี้
อ่าอันนี้จะเป็นลักษณะของหอยหอยนางรมแบบแขวน
นะคะ ค่ะ
นะคะ
อันนี้ก็คือชาวประมงเขาก็จะเลี้ยงกันลักษณะนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแขวนลงมาในทะเลอืมค่ะ
ใช่ค่ะ แขวนไว้
ค่ะ
เจ็ดเดือนก็เอามาเฉาะเป็นหอยนางรมสดขาย
อืม
ที่ตลาดนะคะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบติดหลักเห็นไหมคะอ่าอย่างนี้
อ๋อแบบติดหลักแบบนี้ตามค่ะ
แบบติดหลัก อันนี้จะเป็นหอยนางรมขนาดใหญ่หรือเราเรียกว่าหอยตะโกง
ค่ะ
นะคะ ส่วนปลาอีกตัวหนึ่งที่มีเงี้ยงพิษนะคะ
โอ้ เต็มเลย ค่ะ
ก็คือปลาปิ่นแก้ว
ค่ะ
นะคะปลาปิ่นแก้ว
โอ้เยอะเลยนะคะตู้นี้
เอ่อเขาจะ มีคือว่าเขาจะอยู่กันเป็นฝูงอะนะคะ
อืมค่ะ
แล้วฝูงหนึ่งหลายร้อยหลายพันตัวเวลาชาวประมงได้เนี่ยจะได้ทั้งฝูงเลย
อืมเวลาเขาหว่านแหหรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาทั้ง่ฝูงเลย
ค่ะ ใช ใช่ใช่ไม่แพงมากค่ะ
<laughs> อยู่เกาะกลุ่มกันนะคะ
ค่ะก็มาเรื่อยๆก็จะเป็นปลากระพงแดงตัวนี้เราก็ได้ทานบ่อยๆค่ะใช่
อืม อ่านี่เราคุ้นเคยใช่ค่ะเราคุ้นเคย
ค่ะอยู่บนโต๊ะอาหารของพวกเราไม่แพงมาก
ปลาทอดต้มยำปลาเอยนะคะปลากระพงตัวนี้
ใช่ข้าวต้มปลา
<laughs> อุ้ยใช่ใช่ค่ะ
ต้มยำปลานะคะค่ะ
แหมวันนี้เรามาเที่ยวเราทำให้นึกถึงอาหารนะคะแปลกจังเลย
มา ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในเฟสที่สองที่เราต่อเปิต่อเติมเพิ่มอีกห้าสิบล้านบาทนะคะตรงนี้เราได้งบประมาณเพิ่ม
ได้ค่ะโอ้นะคะ ค่ะพี่โหน่งคะตรงนี้เรามาถึงโซนของอะไรคะพี่ตรงนี้
ตรงนี้นะคะก็เป็นเฟสใหม่ที่เราได้งบเพิ่มอีกห้าสิบล้านบาทนะคะก็จะเป็น้
ค่ะ โอ ค่ะ
กฎเหล็กของความอยู่รอดก็จะมีหลายๆชนิดรวมกันอย่างเช่นฉลามนะคะ
อ๋อตัวฉลาม
ฉลามเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
ก็คือกลุ่มที่ว่าอยู่ระดับกลางน้ำหรือผิวน้ำ
อืมตัวนี้
กับกลุ่มที่อยู่หน้าดินกินแล้วนอน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ลุกขึ้นมาว่ายน้ำใช่ค่ะตัวจุดๆนี่ก็คือฉลามหน้าดินเป็นฉลามกบหรือฉลามขี้เซานะคะ
อ๋อ ตัวเจ้าตัวจุดๆนั่นใช่ไหมคะหน้าดิน อืม
ฉลามที่ต้องว่ายน้ำตลอดเวลาคือกลุ่มที่อยู่ข้างบนตัวข้างบนเราเรียกว่าฉลามหูดำทำไมถึงจะต้องว่ายน้ำตลอดเวลาทราบไหมคะ
ตัวสีขาวๆใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ เพราะว่าอะไรคะพี่หนง
เออเขาจะต้องอ้าปากว่ายน้ำเห็นไหมสังเกตดู
ค่ะ
เพื่อที่จะให้น้ำของเขาเนี่ยไหลผ่านเข้าไปในปากเป็นการแลกเปลี่ยนออกซิเจนเข้าไปหายใจ
อ๋อ ก็คือการหายใจของเขามันต้องใช้การว่ายให้น้ำมันผ่านเข้าไป
ใช่ ใช่ ถ้าเราจับฉลามตัวนี้พวกนี้มัดไว้ตายแน่นอนเลยค่ะ
อืมถึงว่าเวลาเราเห็นข่าวเวลาเขาติดอวนชาวประมงแล้วเขาตายเพราะอย่างนี้นี่เองอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ถ้าเกิดว่า ฉลามกบ
ค่ะ
เป็นฉลามหน้าดินกินแล้วนอนพวกนี้จะมีบุญไม่ต้องว่ายน้ำกบดานอยู่กับดินแล้วก็ขยับกระพุ้งแก้มของเขาเข้าออกก็จะมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนเข้าไปหายใจแล้ว
อยู่ติดอยู่กับดิน อืมไม่จำเป็นต้องว่ายเหมือนท่านฉลามที่อยู่ข้างบนนะคะโอ
ค่ะ เดี๋ยวก็มาตรง้นี้นะคะก็จะเป็นกระรังหน้างอนยังเด็กอยู่เมื่อกี้เราผ่านมาจะเป็นเป็นกระรังหน้างอนที่โตขึ้นสามารถที่จะบริโภคได้แล้ว
ค่ะ โอ้ยตัวจี๊ด อืม โตไปแพงนะคะเนี่ย
อ่า ตอนนี้ก็เหมือนทำท่าจะหลับนะคะค่ะ
เออ ค่ะอืม
แล้วก็กลุ่มของปลาสวยงามอย่างเช่นปลา
โอ้สีแดงแปรดเลยค่ะ
ข้าวเม่านะคะค่ะก็จะให้สีสันสวยงามมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ
กระรอกลายแดง
โอ้น่ารักนะคะ
กระรอกลายแดง
ค่ะเขาอยู่กันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
อ่าเป็นกลุ่มๆแต่ในตู้นี้เราอยากจะสื่อในเรื่องของการจัดสร้างที่อยู่อาศัยให้สัตว์ทะเลมากกว่านะคะ
อ๋อค่ะ
การทำปะการังเทียมอย่างอย่างเช่นตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าเราจะใช้ตู้รถไฟไปทิ้งไว้ที่ภาคใต้อะไร
ค่ะ อืมรถไฟเก่า
นะคะ
ทิ้งเอาไว้
ทำให้ประชากรสัตว์น้ำเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ปลาตะคองเหลืองเนี่ยเราก็เป็นเป็นเป็นปลาที่สีสดมากตอนเด็กๆแล้วก็พอเขาโตขึ้นเราก็ไปสามารถบริโภคได้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะจะเรียกเป็นปลาสวยงามก็ได้หรือว่าเรียกเป็นบริโภคก็ได้นะคะ
เพราะสีสันเขาสวยอยู่แล้วนะคะอุ้ยตรงนี้
กุ้งมังกรปะขาว จะชอบอยู่ตามเกาะหรือตามซอกหินนะคะ
ตัวใหญ่มาก <laughs> ค่ะ
ทางภาคใต้ของเราจะเยอะ
ค่ะตัวนี้ก็ราคาแพงเหมือนกันเวลาที่เป็นอาหารอืม
ค่ะก็หลักพัน ใช่แต่ที่แพงมากๆคือเจ็ดสีสายรุ้ง
เจ็ดสี่แสนโอ้โห
อย่าไปหลักเอ่อถ้าเราไปไปภัตตาคารแล้วไปสั่งทานนี่คงจะเช็คออกมาเป็นหมื่นๆเลยนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ก็ดูชื่ออลังการมากเลยค่ะ
ค่ะตัวนี้นะคะเป็นปลาเศรษฐกิจที่สวยมากเลย
ค่ะ อืม
จุดสีฟ้า
ค่ะอันนี้เรียกว่าปลาอะไรคะ
เราเรียกว่าอุณรุตหรือกุศลาด
กุศลาดโอ
พบมากที่เกาะช้างจังหวัดตราด
้ ค่ะ
ทางจังหวัดตราดเนี่ยเราจะเรียกว่าปลาย่ำสวัสดหรือปลาย่ำ
อืม
ที่เรียกว่าปลาย่ำปลาย่ำเพราะอะไรทราบไหมคะ
เพราะอะไรคะพี่โหนด
เพราะสีของพื้นของเขาเนี่ยจะเป็นสีสว่างนั่นเองเห็นไหมคะ
โอ้จริงค่ะสังเกตจากส
ค่ะค่ะจะอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณแปดร้อยบาท
ี อืม
ค่ะ
นะคะมีแต่ปลาแพงๆทั้งนั้น
ส่วน ตัวนี้หมอทะเลยังเด็กอยู่นะคะ ที่นอนอยู่นิ่งๆเนี่ย
อ๋อปกติถ้าเกิดเขาโตเต็มที่นี่คือตัวใหญ่มาก
โอ้ได้สองสามร้อยกิโลเลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะปลาที่นี่น่าสนใจทุกตัวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มีเงี้ยงพิษแล้วก็สวยงามนะคะ ก็คือปลาสิงโตนะคะ
ค่ะ อืมตัวนี้คุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะเห็น
เห็นไหมคะว่าครีบของเขาฟูฟ่องอลังการเหมือนเจ้าสาวใส่ชุดราตรีเลยทีเดียว
อ่าใช่ค่ะพี่
อ่าเวลาเจ้าสาวใส่ชุดราตรีเป็นไงคะเดินช้าไหมคะ
เดินช้าเชื่องช้า
ค่ะเขาก็ทำให้เขาว่ายน้ำได้เชื่องช้าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีอาวุธของเขาก็เป็นครีบทั้งหมดเนี่ยเป็นเงี้ยงพิษไว้ป้องกันตัวเอง
อืม เพื่อที่จะไม่ให้ปลาอื่นมากินเขาได่้อ่าค่ะ
ใช ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืม
นะคะ
โอ้นะคะสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่าก็ตู้สุดท้ายน่ากลัวนิดนึงนะคะเป็นไหลมอเล่ลายนะคะไหลมอเล่ลาย
โอ้ น่ากลัวจริงๆค่ะพี่โหนง
ค่ะ เพราะว่า
<laughs> ลายพร้อยเลย
ตัวเขาจะยาวประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรแปดสิบเซนเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะตัวยาวมากเลยแล้วชอบอยู่ตามซอกหินหรือตามแนวปะการังนะคะ
โอ้ อ๋อนี่คือเขาซ่อนตัวอยู่ในตามโขดหินใช่ไหมคะที่เรายังไม่เห็นตัวเขาเต็มที่
ใช่ เอ่อถ้าเราไปเจอเขาเนี่ยเราอย่าเข้าใกล้เขานะคะเพราะว่าฟันของเขาแหลมคม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเข้าใกล้เขาเนี่ยเอ่อเขาสามารถมองเห็นเราได้
อืม
อ่าถ้าถ้าเราไม่เข้าใกล้เขาเนี่ยเขาไม่สามารถมองเห็นเราเนื่องจากว่าสายตาเขาไม่ดี
สำหรับค่ะ อืม ค่ะโอ้ก็สำหรับนักดำน้ำนะคะถ้าเกิดใครไปเจอเจ้าปลาไหลมอลเล่เนี่ยอย่าเข้าใกล้เพราะว่าเป็นอันตรายนะคะฟันเขาแหลมอย่างที่พี่โหน่งได้บอกไว้ค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ
อ่าพี่โหน่งตอนนี้เรามาถึงส่วนไหนของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็น big tank นะคะเป็นอุโมงค์นะคะยาวแปดเมตรเราจะใส่ปลาใหญ่ๆ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
ใน big tank ของเรานะคะก็มีหลายตัวนะคะอย่างเช่นตัวนี้เป็นฉลามเสือดาวนะคะ
้ตัวใหญ่มากจริงๆค่ะ ค่ะ
ที่เต้นระบำให้เราดูเนี่ยก็เป็นกระเบนหลังดำนะคะ
อ่า ตัวใหญ่มาก
กระเบนหลังดำ
ค่ะ
แล้วก็ที่กระบินขึ้นบินลงเนี่ยด้านนี้ด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะเป็นปลากระเบนนกนะคะปลากระเบนนกนะคะปลากระเบนนก
ค่ะ ค่ะโอ้โหนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำแห่งนี้เลยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะนี่ไงน้องคะหมอทะเลเริ่มโตขึ้นแล้วเราเอาเข้ามาอยู่ใน big tank เห็นไหมคะ
ตัวใหญ่มากค่ะ
เนี่ยค่ะ
ใหญ่จริงๆค่ะหมอทะเล
ค่ะ สามารถถึงได้สองร้อยกิโลสามร้อยกิโลเลยนะคะ
ก็ที่จริงเขาก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเนื้อเขาแพงมาก
รับประทานได้
ถ้าเกิดได้ห้าสิบกิโลขึ้นเนี่ยหลักแสนแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ปลาสวยงามแถมยังมีราคาแพงเป็นปลาเศรษฐกิจแล้วก็เป็นปลาที่เราสามารถบริโภคได้ทุกวันด้วยโอ้สุดยอดเลยค่ะรวมกันอยู่ที่นี่นะคะสยามสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ
ค่ะ ส่วนในบิ๊กแทงเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหรือว่า
ค่ะ
นักท่องเที่ยวอยากจะแวะเที่ยวชมและอยากดูนักดำน้ำที่มาป้อนอาหารสัตว์น้ำ
ค่ะ
โชว์ทุกๆวันเนี่ยก็ในเวลาบ่ายสองโมงของทุกวันค่ะ
โอ้โหนะคะ
ค่ะ เราจะมีนักดำน้ำมาป้อนอาหารปลากระเบนหลังดำ
ค่ะ
ฉลามเสือดาว ปลาโรนัน
ค่ะ
และปลากระเบนนกนะคะค่ะ
โอ้โหค่ะคุณผู้ชมคะที่นี่นะคะบ่ายสองโมงมีการโชว์นักดำน้ำมาป้อนอาหารปลาแล้วก็ที่สำคัญไม่เสียค่าบริการในการเข้าชมที่นี่ด้วย
ค่ะ
อีกอย่างหนึงค่ะพี่โหน่งอยากให้พี่โหน่งฝากถึงเบอร์โทรศัพท์ติดต่อว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขาอยากที่จะทราบรายละเอียดเนี่ยมีสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับเบอร์โทรนะคะก็ทำหนังสือเรียนผู้อำนวยการศูนย์นะคะถ้าเกิดว่าเป็นทางการนิดนึงนะคะเพื่อที่จะมีวิทยากรบรรยายในการเข้าชมนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ อ่าก็อย่างพี่โหน่งแบบนี้นะคะ
ค่ะก็ ทำหนังสือแฟกซ์มาที่เบอร์แฟกซ์ศูนย์ สาม เก้า สี่ สาม สาม สอง ศูนย์ เก้าค่ะ
อืมค่ะคุณผู้ชมคะก็อย่าลืมแวะเวียนมาเที่ยวที่นี่นะคะรับรองว่ามีความสุขมากได้ความรู้รู้จักปลาหลายชนิดสวยงามถ่ายรูปเก็บบรรยากาศก็ได้นะคะยังไงวันนี้นิวต้องขอขอบคุณพี่โหน่งมากเลยค่ะที่ให้ความรู้เราที่นี่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะที่นี่ยังไม่ได้มีอยู่แค่นี้เรายังมีกระชังปลากลางแจ้งที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถสัมผัสกับชีวิตของปลาจริงๆนะคะในน้ำจริงๆเลยเดี๋ยวติดตามได้ค่ะ
Down here all the fish is happy. The fish on the land ain't happy. They ain't for a worse fate.
This is gonna be on the plate.
Under the sea, under the sea. Naturally, even the sturgeon and the ray, they get the organs to play. Spirit, hear it under the sea.
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวก็มาอยู่ที่กระชังปลากลางแจ้งค่ะอยู่กับหัวหน้าธกรนะคะค้าขายกิจทวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับผม
ค่ะหัวหน้าคะจุดนี้เนี่ยเอ่อเป็นจุดกระชังปลาที่สำหรับทำอะไรบ้างคะท่านหัวหน้า
ตรงนี้ถ้าเต็มเต็มมันเป็นเป็นหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบนนะตามภารกิจ
อืมค่ะ
ส่วนหนึ่งของกรมประมงภายใต้ศูนย์โครงการพระราชดำริ
ค่ะ
ของของที่เนี่ยครับทีนี้ จุดที่เราสาธิตเนี่ยเป็นเรื่องของกิจกรรมทางการทำฟาร์มทะเล
อืมค่ะ
ทีนี้เราในในปัจจุบันนี้เราแฝงเรื่องการท่องเที่ยวเข้ามาอยู่
ค่ะ
ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นคอกปลาขนาดใหญ่ซึ่งเราก็จะเลี้ยงเขาเป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
นะครับ
โอ้นี่
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเราทำเพื่อเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวคือลักษณะการโชว์การให้เหยื่อ
ค่ะ โอ้
นะครับ
ไวมากเลยค่ะ
อันนั้นจะเป็นปลาโมงนะครับซึ่งเป็นปลาธรรมชาติจากอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยแล้วเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาสามารถจะเห็นเหยื่อในอากาศ
อ๋อเขาถึงวิ่งว่ายตามไปได้
นะครับเรา เราโยนไปตรงไหนเขาก็ไปรับเหยื่อได้
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวส่วนมากให้ความสนใจในกิจกรรมของการให้อาหารปลาใช่ไหมคะ
ครับถือว่าเป็นไฮ้ไลท์มาก
โอ อันนี้คือตัวอะไรปลาอะไรคะท่านหัวหน้า
อัน ตัวนี้เราเรียกฉลามเสือดาวนะครับซึ่ง เราเลี้ยงเขามานานแล้ว
ค่ะ
เป้าหมายของของเราก็คือเราต้องการจะให้เขาเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่นี่
อืมค่ะ
แต่ในระหว่างนี้ก็คือ เราก็เลี้ยงเขาแบบให้ให้เราสามารถจะใกล้ชิดเขาได้
ค่ะโอ้โหเห็นว่าเชื่องมากเลยนะคะแต่จริงๆแล้วนิสัยของเขาตามธรรมชาตินี่เขาเชื่องอย่างนี้ไหมคะเจ้าฉลามตัวนี้
นะครับ ครับ ก็เชื่องแต่ไม่เชื่องเท่านี้
อืมเพราะอันนี้เราเลี้ยงเขาไว้
เราเลี้ยงเขา
คุณผู้ชมก็ต้องให้ความระมัดระวังนะคะถ้าเกิดว่าไปดำน้ำหรือว่าไปเที่ยวแล้วเจอเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปคลุกคลีกับเขาได้อย่างนี้นะคะก็ต้องให้ความระมัดระวังด้วยอย่างน้อยเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ มีสัญชาตญาณอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นแบบ ผู้เชี่ยวชาญพี่เขาก็สามารถที่จะให้กับมือได้เพราะว่าเลี้ยงไว้นานแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วเอ่อปีปีหนึ่งเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เยอะไหมคะท่านหัวหน้า
เยอะครับแต่ว่ายังถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ยยังถือว่าน้อยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราเพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการไม่นานนี้เอง
อืมค่ะ
นะครับแต่จริงๆเรา หน่วยเนี่ยทำงานตั้งแต่ปีสามเจ็ดแล้ว
ค่ะ
นะครับเริ่มดำเนินการมาเรื่อยๆแล้วก็มีการพัฒนา
อืมค่ะ อืม
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแผนสิบห้าปีของของที่ผมมารับงานผมมารับงานวันที่หนึ่งเมษายนสามเก้า
อ๋อค่ะ
นะครับ แผนสิบห้าปีเนี่ยเราจะต้อง ขยายแล้วก็ทำพื้นที่ให้ให้มั่นคงแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นแผน ยี่สิบ ปี จุดนี้จะถูกขยับออกไปด้านนอกอีก
อ๋อค่ะก็คือเพิ่มพื้นที่ออกไปอีกนะคะ
นะครับ เขาก็จะเป็น จะได้เป็นหน่วยที่สามารถใช้ในการศึกษาวิจัย
อืมค่ะ
ทางด้านเกี่ยวกับการทำฟาร์มทะเลที่ ที่น่าจะเป็นจุดสำคัญแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก
อืมค่ะ
นะครับ แล้วในขณะเดียวกันเรื่องการท่องเที่ยวก็ยังคงให้เป็นปัจจัยหลักด้วย
ค่ะแล้วอย่างตรงกระชังปลาเนี่ยค่ะถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขาสนใจที่จะมาเที่ยวชมหรือว่าสนใจที่จะมาร่วมกิจกรรมให้อาหารปลาเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาได้ทุกวันไหมคะท่านหัวหน้า
นะ ได้ทุกวันเปิดทุกวันนะครับ แต่ว่าถ้าหลัง
ค่ะ
หลังหมดแสงไปแล้วเราไม่อยากให้ใครเข้ามานะครับ
อืมก็คือค่ะ
เพราะว่า ขอขอให้เป็นส่วนส่วนของราชการซึ่งเราปิด ไม่นั้นปลาก็จะ
อืม
ไม่ได้มีโอกาสได้พักผ่อนใช่
ไม่ได้พักผ่อน ก็คือง่ายๆนะคุณผู้ชมเปิดทุกวันเหมือนเวลาราชการแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะแค่นี้ก็สามารถมาท่องเที่ยวกันได้นะคะผู้ปกครองพาลูกๆหลานๆมาท่องเที่ยวได้ดูชีวิตของสัตว์ทะเลอย่างใกล้ชิดได้ที่นี่ค่ะแล้วเอ่อ
ครับ
เส้นทางการเดินทางนะคะก็ไม่ไกลห่างจากบริเวณของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยแค่ไม่
หนึ่งกิโลเท่านั้นเอง
ประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นเองค่ะเดินทางมาง่ายมากแล้วก็
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่นี่ทุกคนนะคะ มีไมตรีจิตน่ารักทุกคนค่ะพร้อมที่จะให้บริการให้อาหารปลาโชว์นะคะหรือว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวคนไหนเนี่ยอยากที่จะให้อาหารปลาเองเนี่ยก็ต้องอาศัยพี่ๆพวกนี้นะคะสามารถไปอยู่ในตำแหน่งของพี่ได้เลยค่ะแต่ก็ต้องให้ความระมัดระวังด้วยค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้าทกรมากค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลงได้ ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดช่วงแรกกันแล้วค่ะแต่ว่ายังมีช่วงที่สองรอคุณผู้ชมอยู่ช่วงที่สองของรายการสยามฟรีสไตล์ก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรับประทานอาหารอร่อยๆติดตามชมได้ในช่วงหน้าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมาพบกับช่วงที่สองของรายการสยามฟรีสไตล์ค่ะวันนี้ค่ะร้านอาหารที่เราพามาก็คือร้านยายตุ๊ซีฟู้ดค่ะตอนนี้นะคะนิวอยู่กับคุณนิกคุณพาขวัญค่ะซึ่งเป็นลูกสาวของยายตุ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนิกคะวันนี้เห็นเมนูมากมายเลยอยู่บนโต๊ะเนี่ยอยากให้คุณนิกเนี่ยช่วยแนะนำว่าแต่ละอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบ้างค่ะ
ก็อย่างแรกนะคะก็จะมีปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็จะเป็นปูนิ่มทอดกระเทียมค่ะ
อ่าจานนี้นะคะน่ากินมาก
ค่ะแล้วก็จะเป็นหอยตลับผัดโหระพาค่ะ
ค่ะและอย่างจานนี้คะ
ที่ อันนี้คือยายโต๊ะสามเซียนค่ะ
ยายตู้สามเซียนโอ้คุณผู้ชมคะชื่อยายตู้สามเซียนแสดงว่าต้องเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่
ใช่ค่ะ
คิดค้นที่ร้านยายตู้ซีฟู้ดโดยเฉพาะนะคะถ้าเกิดใครไปรับประทานที่อื่นเนี่ยรับรองไม่มีแต่ที่นี่มีแน่นอนกับยายตู้สามเซียนค่ะแล้วส่วนมากเนี่ยเมนูตรงบนโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นที่ นักท่องเที่ยวมาสั่งเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
อืมนะคะคุณผู้ชมคะอย่างนี้แล้วรอช้าไม่ได้ค่ะขออนุญาตเลยเริ่มกันที่เมนูนี้เลยนะคะที่ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของยายตู้ซีฟู้ดก็คือยายตู้สามเซียน
ค่ะ
โอ้คุณผู้ชม นี่นะคะหอยเชลล์ตัวใหญ่มากค่ะ อืม โหคุณผู้ชมคะมาทะเลนะคะได้รับประทานอาหารสดๆแบบนี้ที่ร้านยายตู้ซีฟู้ดถือว่าสุดยอดจริงๆค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณนี้คะอยากทราบว่าเมนูยายตู้สามเซียนเนี่ยสามเซียนเขามีอะไรบ้างอะคะในนี้
สามเซียนก็จะมีปลากระเบนค่ะปลาฉลามแล้วก็เอ็นหอยเชลล์ค่ะ
ค่ะ โอ้โหนะคะ ปลากระเบนปลาฉลามแล้วก็เอ็นหอยเชลล์เป็นยังไงคะ วัตถุดิบของเมนูนี้สุดยอดทั้งนั้นเลยค่ะต้องมาชิมที่นี่ค่ะร้านยายตู้ซีฟู้ดเอาละค่ะคุณนี้คะอยากจะสอบถามว่าสมมุติว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่เขาผ่านไปผ่านมาอยากที่จะมาลองลิ้มชิมรสที่ร้านอาหารยายตู้เนี่ย เปิดบริการวันไหนบ้างตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะร้านเยตูนะคะเปิดเก้าโมงเช้าค่ะปิดสามทุ่ม
ค่ะ
เปิดทุกวันค่ะแล้วก็
โอ้ทุกวัน
ห่างจากวงเวียนปลาพยูนค่ะสี่กิโลเมตรค่ะมาทางซ้ายมือค่ะ
ไม่ไกลเลย ค่ะแล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่เขาผ่านไปผ่านมาอยากที่จะโทรมาสำรองที่นั่งก่อนเงี้ยมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อยังไงบ้างคะคุณนิก
ค่ะเบอร์โทรนะคะศูนย์สาม เก้า สามหกเก้า สองหกห้าค่ะ ศูนย์แปดหก หนึ่งสามแปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ห้าค่ะ ร้านของเรานะคะมีปูม้าสดๆนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่ในบนโต๊ะนะคะ ของเรายังมีอาหารทะเลสดๆอีกหลายอย่างเลยค่ะ ยังไงก็แวะมาชิมกันนะคะ ของเรามีลูกเรือออกเองค่ะ
ค่ะและคุณนิกคะแล้วอย่างอาหารทะเลสดๆเนี่ยก็คือส่วนมากก็จะเป็นในย่านนี้สดๆจากทะเลมาถึงร้านยายตุ๊ซีซีฟู้ดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมแล้วอย่างที่บอกว่าลูกเรือออกไปเองนี่หมายความว่ายังไงคะคุณนิก
หมายถึงว่าเราจะมีชาวประมงอะค่ะพี่มาส่งให้ที่ร้านสดๆใหม่ๆทุกวันค่ะ
อืม สุดยอดค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงคะของทะเลสดๆนะคะจากประมงพื้นบ้านแถวนี้สดจากทะเลมาถึงจานคุณที่นี่นะคะรับรองทุกอย่างปูม้าเอยกุ้งเอยปลาหมึกเอยปลาเอยที่นี่ยายตุ๊ซีฟู้ดรับรองว่าสุดยอดจริงๆค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะถ้าเกิดยังไม่มีโปรแกรมที่จะไปที่ไหนเนี่ยตามรอยสยามฟรีสไตล์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะคะตอนเที่ยงเนี่ยหิวๆมาที่ร้านยายตุ๊ซีฟู้ดได้เลยรับรองว่าอาหารทะเลอร่อยถูกปากแน่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการสยามฟรีสไตล์ค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะถ้าเกิดอยากติดตามรายการสยามฟรีสไตล์นะคะก็ทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิวกับคุณนิกขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ